เอาละครับกลับมาช่วงเปิดกล้องส่องคิวครับซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับว่า EP นี้ใครที่มีปัญหาเรื่องการทำหัวคิวนะครับเรื่องทองเหลืองเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เลยนะครับซึ่งใครที่มีทองมีคิวแล้วทำทองเหลืองไม่ดีเนี่ยทองเหลืองมันจะเอียงครับประเภทแบบเอากระดาษทรายวางแล้วก็เอาไม้คิวปักแล้วปั่นนะครับปั่นไม่ดีมันซุดข้างหนึ่งแล้วเป็นปัญหาคือติดหัวคิวแล้วมันเบี้ยวข้างหนึ่งเคยเป็นไหมฮะวันนี้ครับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับมันจะทำให้คุณปัญหานี้จบไปนะครับ นี่คือ น้องเติ้ลแห่ง UK นะครับ ถืออุปกรณ์ที่อยู่ในมือนี้ มาดูกันครับนี่ นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าน้องเติ้ลเป็นใครนะครับนี่คืออุปกรณ์ที่จะมาแต่งหัวทองเหลืองครับ เป็นอุปกรณ์ที่ทาง UK นะครับ มีจำหน่าย แล้วก็เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ทองเหลืองเรียบนะครับวิธีก็คือเสียบไม้คิวเข้าไป นะครับแล้วก็หมุน นะครับ แล้วดูผลงานเดี๋ยวดูผลงาน นี่ นะครับงานดีครับออกมาเรียบกริบเลย นะครับ ออกมาเงียบกริบเลย ดู เห็นไหมฮะ เป็นไงครับใช้ได้นะครับนี่คืออุปกรณ์ที่จะมาช่วยสำหรับใครที่เป็นช่างประจำโต๊ะหรือใครที่ ท่านเจ้าของโต๊ะทั้งหลายที่ดูอยู่อันนี้คืออุปกรณ์ที่ดีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งทีเดียวส่วนผมเองก็ เอามา1ชิ้นเก็บมาซื้อมาเหมือนกันครับเอามา1ชิ้นนะครับเพราะว่ารู้ว่ามันดีครับก็เลยเอามาแกะกล่องดูกันครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับน้องเติ้ลนะครับประจำอยู่ที่ UK ใครที่มีปัญหาเรื่องการแต่งหัวคิวไม่เก่งนะครับแล้วก็อยากจะทดลองฝีมือน้องเติ้ลก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเป็นผู้ที่แต่งหัวคิวและทำหัวคิวได้ดีแล้วก็มีอุปกรณ์สำคัญแบบนี้ช่วยเหลือนะครับเห็นไหมฮะตรงวงกลมจะมีกระดาษทรายอยู่ข้างในนะครับถามว่ามันทำให้ได้เรียบได้ยังไงเพราะว่ามีการล็อกหัวคิวไว้ล็อกด้ามคิวไว้นะครับ แล้วก็มีตัวกระดาษทรายเป็นพื้นซึ่งจะมีแถมมาในกล่องด้วยนะครับเป็นแผ่นสำรองถ้าหมดก็มีขายนะครับ จะเห็นได้ว่า เห็นไหมฮะนี่คืออุปกรณ์ตัวหมุนนะครับแข็งแรงครับดูชิ้นงานก่อนครับว่าแข็งแรงอันนี้อาจจะมีรอยหน่อยเพราะว่าเป็นตัวที่ใช้อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ตัวงานนี่งานดีเลยนะครับเหล็กแข็งแรงนะครับ ใครที่สนใจก็ไปซื้อหากันได้นะครับที่ UK ครับแล้วก็นี่แหละครับโฉมหน้าของน้องเติ้ลนะครับใครที่อยากจะแต่งหัวคิวไม่เก่งก็เอาคิวไปให้เปลี่ยนหัวได้เลยแล้วก็ไปแต่งหัวคิวกันได้เลยที่ UK นะครับก็ถือได้ว่า น้องเติ้ลเนี่ยก็จะอยู่ดูแลและก็บริการอยู่ที่นั่นครับผมเอาละครับมาทีนี้ยังไม่จบ นะครับ ผู้ นี่คือโฉมหน้าให้ดูอวดนิดนึงครับนี่โฉมหน้าของผู้ที่ได้รับรางวัลไม่ใช่ได้อย่างเดียวนะคนนี้ไม่ธรรมดา นี่ได้2รางวัลเลยซึ่ง ในแต่ละ EP เรามีแจกของรางวัลแล้วก็ EP นี้เหมือนกันครับนี่ผู้ที่ได้หมวกนะครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาเนี่ยตั้งกระทู้นะครับแชร์แล้ว3กลุ่ม EP 5 นะครับรายชื่อของคุณจะถูกแรนดอมเก็บไว้ใครที่ได้ไม้คิวไปเมื่อต้นเดือนคุณมีสิทธิ์แล้วนะผมบอกก่อนนะคุณมีสิทธิ์นะครับตอนนี้เรามีรางวัลถึง4รางวัลใหญ่ด้วยกัน
จับเลย
รางวัลช่างแชร์รางวัลช่างถามนะครับแล้วก็วันเกิดใครที่เกิดตรงกับวันที่เราไลฟ์สดนะครับเพียงแต่คุณพิมพ์วันเกิดเข้ามาเลยนะครับแล้วก็มาแสดงหลักฐานกับเราเราก็จะให้ของขวัญคุณนะครับแล้วก็รางวัลใหญ่รวม3รางวัลเนาะโอเคผมอยู่กับน้องเฟรมตอนนี้น้องเฟรมบอกว่าพร้อมแล้ว จับเลยอยากจะจับเลยจับไหมจับไหมอยากจับไหม
คุยกับคนดู
โอเคเดี๋ยวผมทักทายกระทู้ก่อนนะครับ
ว่า เอายกยอดหรือว่าจะจับเลย
อยากจะให้ยกยอดไปจับอาทิตย์หน้าไหมเพราะว่าเดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูไม่ทัน
F ไม่ทันนะเอายังไงผมก็เกรงใจเพราะว่าผมเอง <laughs> ก็อยากจะดูเดี๋ยวผมทักทายกันก่อนนะครับ ทักทายกันก่อน สวัสดีจูดี้ด้วยนะครับสวัสดีคุณ พีรพัฒน์นะครับ แล้วก็คุณจิรวัฒน์นะครับอย่าลืมนะครับแชร์แล้ว3กลุ่มนะครับแล้วก็ แชร์แล้ว3กลุ่มแล้วก็พิมพ์ว่า EP 5นะครับจะได้แรนดอมชื่อของคุณนะครับ เข้ามาสู่ในหมวดของการจับรางวัลสิ้นเดือนครับลุ้นไม้คิว147จากนิกคิวครับนะครับสะสมทุก EP ครับ ทุก EP คุณจะได้1สิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นคุณเข้ามาแล้วพิมพ์รายชื่อคุณจะถูกจดบันทึกเอาไว้แล้วรวมไว้ในสิ้นเดือนเราจะจับพร้อมๆกันลุ้นไม้คิวกันครับแต่ละสัปดาห์เราก็มีของรางวัลนอกเหนือจากนั้นด้วยนะครับสวัสดีคุณอาทิตย์ด้วยนะครับ สวัสดีคุณชีวิตครับผมป้อมสารยาอ้อสวัสดีป้อมสวัสดีครับนะครับ นะครับช่วยกันแชร์ครับ เหลือเวลาอีกประมาณ15นาทีครับ
ต้องอยู่ด้วยนะ
ต้องอยู่ด้วยนะจับถ้าจับเลยนะโอเคนะ อย่าลืมนะพิมพ์แชร์แล้ว3กลุ่มแคปหน้าจอเก็บไว้เป็นหลักฐานนะเพราะฉะนั้นสิ้นเดือนคุณจะต้องมีแคปหน้าจอเก็บไว้อย่าลบทิ้งนะ เก็บเอาไว้นะ เก็บไว้ทั้งหมดนะเป็นหลักฐานนะครับว่าคุณได้แชร์แล้วนะครับ คุณจะต้องเอาหลักฐานทั้งหมดนะครับทุก EP เลยมาแสดงนะครับเราจะตรวจสอบกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีแคปหน้าจอเก็บไว้เป็นหลักฐานถือว่าผิดกติกานะครับเราจะไม่อนุญาตนะครับอ่ะ บนบอกว่าจับเลยทันไหมทันไหม อ๋อโอเค F ยังไม่มานะครับคุณวันชัยบอก F ยังไม่มา เอารางวัลแรกก่อนเลยเป็นรางวัลช่างแชร์ครับรางวัลคนช่างแชร์นะครับ รางวัลคนช่างแชร์ โห EP นี้ทำเวลาน่าดูนะครับ2รางวัลผมให้2รางวัลครับสำหรับคนช่างแชร์นะครับแล้วก็รางวัลช่างถามคือช่างถามเนี่ยถ้ามันมีคนถามอะไรโดนๆมาผมให้เลยนะครับ จะได้จบแล้วก็วันเกิดเข้ามาพิมพ์เลยบอกวันนี้วันเกิดครับ แต่คุณต้องทำตามกติกาทั้งหมดนะคือต้องช่วยแชร์นะ ช่วยแชร์3กลุ่มนะ อ๋อมีตบมุกตัวเองด้วยเป็นไง <laughs> ทดลองแล้วก็รางวัลใหญ่รออยู่3รางวัล นะครับ อาทิตย์หน้าเส้นทางนักกีฬานะครับอย่าลืมครับนัด8ริ้วกว่าจะมาเป็นนัด8ริ้วได้ คุณต้องติดตามครับมาด้วยความยากลำบากจริงๆนะครับ ต้องถือว่ากว่าจะก้าวมาถึงจุดที่เรียกได้ว่าเป็นทีมชาติและเก่งมากๆครับนัดมีความสามารถแล้วก็ยังเก่งอยู่จนทุกวันนี้โดยเฉพาะในเรื่องของการถอยหลัง speed คิวอะไรเอ่ยเดี๋ยวเอาเคล็ดลับของนัด8ริ้วมาสอนครับว่าจะแทงถอยหลังแบบนัดเนี่ยจะทำยังไงนะครับให้นัดมาเล่าให้ฟังนะครับอ้าวตอนนี้ น้องเฟรมโวเคนครับก็อยู่กันตรงนี้นะครับก็กำลังทำหน้าที่อยู่มือพลวันเลยนะครับ แม่ผมก็พร่ำมาชั่วโมงกว่าหูวันนี้ ต้องขออภัยจริงๆนะครับในช่วงแรกมีปัญหาเรื่องระบบนะครับทั้งที่เซตมาตั้งแต่ดีแล้วนะครับแล้วก็พี่เต็กเองก็เจอปัญหาเหมือนกันนะครับต้องขอบคุณพี่เต็กด้วยที่อุตส่าห์สละเวลาแล้วก็ปัญหาเยอะแยะเลยที่พี่แกต้องเจอนะครับแกก็ยังอุตส่าห์เข้ามาสัมภาษณ์จนได้นะครับเพราะว่าพยายามที่จะ แก้ปัญหาหลายอย่างครับต้องขอบคุณไว้ตรงนี้พี่เต็กก็ประจำอยู่ที่ฮันเตอร์ครับนะครับที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับก็ใครจะไปยังไม่เคยไปเชิญเลยครับรับรองคุณจะต้องประทับใจกับสนามไม่ใช่สนามสิสนามแข่งขันนะครับห้องวีมีอัศจรรย์นั่งดูนะครับแล้วก็โต๊ะ Snooker มาตรฐานแข่งขันเลยนะครับโต๊ะรวมนะครับแล้วก็ยังมีห้อง VIP ด้วยนะครับก็เรียนเชิญได้ทางเข้าเดียวกับเชฟกระทะเหล็กหาไม่ยากครับนะครับ อ้าวลุยเลยไหมลุยเลย อย่าลืมนะครับกติกา ไหน7ริ้ว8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 ริ้วไม่ใช่นะ7ริ้ว 7ริ้ว7ริ้ว มีแซวมีแซวนะครับ อีก10นาทีผมว่าจับทันอยู่แล้ว ทันดู F แน่นอนไม่ต้องห่วง ใครเนี่ย ฉายาอะไรขาวเทวดา คุณอนันต์ชัยเหรอ ผมอ่านผิดขออภัยด้วย
พี่เต็กไงเขาเหมือนกับคุยถึงพี่เต็กว่าขาวเทวดา
อ๋อขาวเทวดาอ๋อฉายาพี่เต็กขาวเทวดาว่าอย่างนั้นเถอะ เข้าใจเข้าใจเข้าใจ มารายชื่อ นะครับ ช่างแชร์2รางวัลครับเป็นรางวัลหมวก1ใบแล้วก็ ใช่ไหมแล้วก็โวเคน หมวกกับโวเคนโวเคน หมวกกับโวเคน ผมมีโวเคนให้ หนึ่งคู่นะครับ โวเคนคุณจะต้องรับผิดชอบค่าส่งนะครับ <laughs> สองรางวัลครับสำหรับหมวก โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อะไรเนี่ย
ทำได้
จับเลย
ไม่ทัน
ผมอ่านเลยนี่ใคร
ให้เขาดูหน่อย จิรวัตร
จิรวัตรครับผมนะครับได้หม
อ่ะหมวกจิรวัตร
วกจิรวัตรครับ ผมหยิบอีกใบหนึ่งเลย อ้าวเฮ้ยทำไมมันลงวัดเหมือนกันเลยเนี่ย ค้างไว้เลยไม่เป็นไร คุณพีรวัตรครับ พีรวัตร
จิรวัตรได้วอลเคน
พีรวัตรได้โวเคนครับ อ้าว สามรางวัลใหญ่
แป๊บนึงนะ อันนี้เอาเข้า
เอาเข้าใช่ลืมไป คนที่ได้รางวัลช่างแชร์2รางวัลเนี่ยคุณก็ได้ลุ้นรางวัลอีก3รางวัลนะครับมี กระติกน้ำ1ใบ อ๋อผมแจกผิดรางวัล <laughs> จริงๆต้องแจกกระติกน้ำก่อนนะเนี่ย
เอายังไงจับเลยไหม
จับเลยเป็นกระติกน้ำ1ใบแล้วกันควันกันพอดีเป็นกระติกน้ำ1ใบแล้วก็เป็นโวเคนชุดใหญ่ ดีป่ะโวเคนชุดใหญ่
ได้
นะแล้วก็กระเป๋าเอากระเป๋าช็อคไหม
เอาช็อค
หยิบให้ดูหน่อยเกะล่าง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  มีคนอยากได้มากเลย ข้างในข้างในข้างในเฟรม เอาให้ดูหน่อยเอาให้ดูหน่อย
เอาสีอะไร
สีดำสีดำ มา นี่ limited
ยื่น
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร limited สวยมากใช้ปักเอานะครับ ซึ่งมูลค่าใบหนึ่งหลายตังค์มาก หลายร้อยนะครับ แล้วก็โวเคนหนึ่งคู่เป็นโวเคน
ใหญ่ไปนะ ขวดใหญ่ขวดใหญ่
ขวดใหญ่นี่ นี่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  นะครับ มา โอเค เริ่มกันที่ กระติกน้ำก่อน เฮ้ย ทำไมมันเป็นชื่อเดิมอีกแล้วเนี่ยผมจับยังไงวะ คุณใส่มาชื่อเดียววะเนี่ย <laughs> พีรวัตรอีกแล้ว
ธีรวัฒน์
<laughs> ทำไมผมแม่งจับได้แต่พีรวัตรวะ <laughs> นี่คุณแอบหัวผมอ่ะเนี่ยฮะ คุณแอบหัวผมอ่ะเนี่ย อ่ะ มา เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมมันซ้ำกัน
ไม่ใช่นี่จีรวัฒน์ไม่ซ้ำ
อ้าวโอเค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 ผม แล้วทำไมผมจับได้ชื่อเดิม
เขาไม่ ชื่อคนซ้ำกัน
ชื่อคนซ้ำกัน
แต่ไม่ได้ซ้ำกันแบบใกล้เคียงกันนะ อันนี้ได้ใครอ่ะ จีรวัฒน์
จิรวัตร
จีรวัฒน์ได้อะไรพี่
กระเป๋า
กระเป๋า หมวกกระเป๋า
ยังไงเนี่ย ผมอยากให้คนอื่นได้บ้างจัง
อ่ะโยนให้
ได้แล้วนี่
ชื่ออะไรอ่ะ ชีระ
คุณชีวะเหรอผมอ่านหน่อย
ชีรวิน
ชีระวินนะครับคุณชีระวิน คุณพิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์หนึ่งนะครับถ้าอยู่พิมพ์หนึ่งนะครับ ไม่อยู่ ถือว่าไม่ให้นะครับพิมพ์หนึ่งนะครับ พิมพ์หนึ่ง มีคุณจีรวัฒน์คุณพีรวัฒน์ นะครับ แล้วก็คุณชีระวินนะครับได้รางวัลใหญ่นะครับเป็นโวเคน
เดี๋ยวก่อนนะชีรวินอยู่หรือเปล่า
อ้าว ผมขอเปลี่ยนหน้าเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวคุยกัน
โอเค ใครอยู่พิมพ์หนึ่งนะ
อ่ะคนแรกได้หมวกคุณจีรวัฒน์
คุณจีรวัฒน์นะครับคุณจีรวัฒน์พิมพ์หนึ่ง
อยู่ไหม
อยู่
ได้โวเคนได้
โอเคโวเคนได้ทีนี้กระเป๋า
กระเป๋า
พีรพัฒน์
อยู่ไหมอยู่กดหนึ่ง
อยู่ไหม
พีรพัฒน์อยู่
พีรพัฒน์แล้ววี
โอเค
แล้ว อีกคนหนึ่งอะ
แล้วนะ หมวกแล้วก็เทสเตอร์พีรพัฒน์ได้ แล้วก็กระติกพีรพัฒน์ได้พร้อมกระติกอ่ะอยู่
เฮ้ยผมให้สละได้สักวันรางวัลหนึ่งไหมผมอยากให้คน <laughs> แจกเพิ่มไปเลยแจกเพิ่มไปเลย
แจกเพิ่ม อีกชุดหนึ่ง
ผมแจกเพิ่มไปอีกชุดหนึ่ง แจกโวเคนเพิ่มอีกชุดหนึ่ง แจกเพิ่มอีกชุดหนึ่ง ก็ยังเนี่ยดูเด็เห็นไหมชื่อซ้ำกันจีรวัฒน์เห็นไหม
ก็มันยัด
ผมใส่ลงไป <laughs> อ้าว
ชัยวัฒน์
ช้าทีนี้เจอแล้ว ขออภัยเมื่อกี้ผมคงทำหล่นลงไป เจอแล้วนี่คุณชัยวัฒน์ คุณชัยวัฒน์อยู่ไหมคุณชัยวัฒน์พิมพ์หนึ่ง ชัยวัฒน์พิมพ์หนึ่ง วันชัยได้ด้วยเหรอวันชัยได้อะไร
วันชัยได้เพราะว่าเขาได้อันนี้มันไม่ใช่ไม้ไง
ไม่ได้วันชัยได้อะไรไป
วันชัยไม่ได้เขาพิมพ์มาเพิ่ม
อ๋อ
เขียนจีรวัตร
ชัยวัฒน์คุณชัยวัฒน์อยู่โอเคแสดงตัวแล้วคุณชัยวัฒน์ครับเป็นผู้โชคดีแม่ แสดงความยินดีกับผู้ทุกท่านครับหน้าเบอร์ ขอบคุณครับน้องเฟรม โอเค
แล้วก็
จริงๆแล้วอยากจะให้ของรางวัลเยอะๆเลยนะครับ
จิรวัตร มีจิรวัตรภาษาไทยด้วยนะกระเป๋าอ่ะ อ๋อถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกแล้วเนาะ แสดงความยินดีกับคุณชัยวัฒน์คุณจีรวัฒน์ คุณวันชัย <laughs> คุณวันชัย คุณวันชัยผมส่งไปให้แล้วหมวกคุณ <laughs> ต้องขออภัยติดลมอยู่ตั้งนานนะครับแล้วก็มีจีรวัฒน์ด้วย ไม่เป็นไรเดี๋ยว inbox กันเข้ามาครับแล้วก็เราจะทำการส่งของไปให้นะครับยังไงก็ รับผิดชอบเรื่องค่าส่งหน่อยแล้วกันไม่แพง50 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับอาทิตย์หน้านะครับก็ฝากติดตามยังไงฝากเห็นใน Facebook ยังไงฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับแชร์ออกไปเยอะๆครับคนจะได้มาติดตามกันเยอะๆนะครับแล้วก็ลุ้นไม้กันทุกเดือนเรามีไม้แจกกันทุกเดือนเดือนนี้สิงหาคมก็เป็นไม้ดีๆจาก นิคิวครับ147นะครับก็อาจารย์กุ้งก็จัดให้นะครับลงสเปคได้เลยเต็มที่นะครับแล้วก็ไปรับรางวัลกันนะครับส่วน สัปดาห์หน้านะครับวันที่9สิงหาคมก็ติดตามกันครับแล้วก็ยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวความรู้ต่างๆซึ่งผมเตรียมเอาไว้รับรองว่าอัดแน่นเลยมาคุยกันเรื่อง ลูก 1G นะครับว่า 1G ลูก 1G มันคืออะไรนะครับลูกกระเป๋าเหล็กคืออะไรลูกกล่องน้ำเงินคืออะไรนะครับในสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาดูกันยังไงถึงเรียก 1G นะครับ เอาละครับในสัปดาห์นี้เฟรมเคลียร์หมดแล้วเนาะหมดไหมมีรายชื่อตกหล่นไหมครับ
ไอ้โวเคนชุดใหญ่ชุดหนึ่งอ่ะคือใคร
นี่ไง ไอ ชีรวัตรนี่ไง ช
อ๋อชี
รวิน
ลวิน
ชีรวิน
แป๊บนึงนะอยู่หรือเปล่า
ชีรวินอยู่พิมพ์มาแล้ว ชีรวิน
เดี๋ยวก่อนนะ
ครับ
โอเคอยู่โอเคครับ
มาละ คุณอาทิตย์นะครับขอบคุณคุณอาทิตย์ด้วยขอบคุณน้องมดด้วยนะครับคุณมด นะครับ บอก F มาแล้วโอเคนะครับขอบคุณมากเลยคุณวันชัยมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่าF มาแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าขอบคุณทุกๆคนครับก็ขอบคุณที่ติดตามย้อนรอยตำนานมือเดินสายนะครับวันนี้เราได้เวลาไปส่งใจพร้อมๆกันให้กับ F1 Speed King ของเราครับ ลอนนี่อยู่ในใจแต่ว่า F1 อยู่ในสายเลือดครับไปเชียร์กันครับวันนี้หมดหน้าที่ผมกับน้องเฟรมแล้วก็ผมปั่นโวเคนครับหมดหน้าที่หมดเวลาแล้วขอบคุณทุกๆท่านที่สละเวลามาติดตามกันตรงนี้ขอบคุณมากๆครับไปเชียร์ F1 กันครับอาทิตย์หน้าเจอกันครับสวัสดีครับ